ดูของแกอยู่อย่างนั้นแล้วก็ยิ้มกลับมาดูอย่างเดียวเลยฝืดฟาดก็เลยบอกเฮ็ดลมแนวนี้มันเมื่อย ทำลมอย่างนี้มันเหนื่อยแม่ใช้ลมเบาๆจับมือผ้าหายใจฟืบ ฟืบแบบนี้ดีแล้ววะแปลกไหมเป็นเคสที่แปลกแล้วพอหายใจช่วงจำได้เลยนะช่วงแม่จิตมาอยู่วัดใหม่ๆนี่มือเท้านี่จะเย็นบวมแข็งใช้ลมให้หายใจยาวไม่เกินอาทิตย์นะถ้าหนูจำไม่ผิดมันทุกอย่างมันเริ่มอุ่นขึ้น เริ่มอุ่นเริ่มปกติภายในเริ่มปกติมีวันหนึ่งไปหา ขับรถไปหาที่กุดเจิ้นเป็นเนิน แม่หลับเป็นอบอุ่นเพิ่นวะ อบอุ่นแนวใดเนาะบาดนีก็เลยวะซึ่งแกทำไม่นานนะจันภาษาแกพูดไม่เป็นแกบอกว่าแกเป็นอบอุ่นหายใจเขาเนี่ยมันเป็นอุ่นๆแล้ววะมันอุ่นอยู่นี่นี่นะนี่นี่อยู่นี่ ก็เลยหัวเราจับมือเรา มันเป็นพลังงานลมสติเริ่มมีกำลังมันเป็นพลังงานมันจะไม่ออกข้างนอกเลยจิตนี่จะไม่ส่งออกนอกเลย จะรู้อยู่เหมือนลมลืมจริงอาการข้างนอกนี่คนอื่นมองแต่จะดูลมจะรู้สึกตัวอยู่ขณะปัจจุบันตลอดเวลาจะไม่ส่งออกเลย จะอุ่น อิ่ม อยู่ภายในแต่ซีว่าบอกว่าอุเบกขากับเมียน อุเบกขาฌานอุเบกขาจิตเป็นภาษาถ้าพูดตามตำรานะแต่มันนิ่งอยู่รู้อยู่ถ้าเป็นอย่างนี้นะอย่าไปเป็นห่วงละแกเลยไม่ต้องห่วงเลยเป็นห่วงเจ้าของเลย <laughs> สุดยอดยังไงคือไวเพราะ สะสมนิสัยนี้มายาวนานแล้วเห็นหน้ากันนี่มีแต่โอ้ยมูเพิ่นได้ยังกินน้อได้ยังใส่จังหันมีเงินเนี่ยคือถ้าพี่เหลียวตังให้ปุ๊บคือมองหาหนูทันทีอยู่ไหนก็ช่างจะเรียกหามาเอาเงินไปสีแบงให้ได้อันนี้ค่ากับเขาเด้ออันนี้ค่าขั้วอันนี้ค่าไหนสิแบงไม่เคยเห็นพูดไปในทิศทางที่ที่เป็นอกุศลเลย ในระยะเวลาปีหนึ่งแล้วภายในก็ไม่มีเพราะอะไร เพราะใจมันดีเพราะสมบัติของใจเนี่ยสมบัติภายในเนี่ยมันย่อมแสดงออกในสิ่งที่มันมีแล้วการแสดงออกของแต่ละอย่างก็แสดงออกจากสมบัติที่มีในใจนี่แหละไม่ได้มาจากอย่างอื่นเลยยังจะว่าอย่างเรา
แม่ชีเจิ้นคะอย่างช่วงแรกๆที่แม่ชีจิตท่านบอกท่านบอกว่าข้างในเห็นความคิดที่มันคิดไม่ดีช่วงแรกๆที่เจอท่านแม่ชีเจิ้นเลยแล้วแม่ชีเจิ้นบอกว่า มันคิดไม่ใช่เราคิดแล้วแม่ชีเจิ้นสามารถหลุดจากอาการนั้นได้แสดงว่าแม่ชีจิตท่านก็มีกำลังสติมาพอสมควรแล้วใช่ไหมคะ
พอสมควรคือคนที่เห็นน่ะเข้าใจไหมคือคนปกตินี่จะไม่เห็นความคิดตัวเองนะจะไปเห็นตอนมันเป็นอารมณ์ จะไปกลัว จะเห็นตอนแค่มันกลัวแต่แม่จิตนี่เห็นแต่ไม่รู้ทางออกไม่รู้ว่าจะแก้ไขยังไง แต่เห็นอยู่แต่ไม่รู้ว่าจะออกยังไงแค่เราบอกว่ากลับมาลมนะไม่ต้องไปแก้ ปล่อยมันเลยเนี่ยหายใจเข้าลึกๆพอ แค่แค่แค่สติมันย้อนกลับมาคือมันมีเหตุมันมีกำลังของมันอยู่แล้วแค่ย้อนกลับมาจับหลักได้หน่อยเดียวอาการนั้นอะพอมันหายกลัวมันเหมือนถ้าจะพูดนะมันเหมือนมันโดดเดี่ยวอะมันไม่มีใครเข้าใจจิตเนี่ย แค่ ทีเนี้ยแค่เหมือนกับว่าโอ้ย หนูก็ผ่านมานะหลวงตาก็ไปอย่างนี้มาแค่ให้กำลังใจในนี้เสริมเข้าไป ท่านก็สามารถดำเนินไปด้วยตัวด้วยตัวเองอะได้
ต่อยอดได้
ใช่แล้วทุกคนเป็นอย่างนั้นขาดกำลังใจที่จะดำเนินเพราะมันมีแต่อยากเอาสังเกตไหมมีแต่ความอยากได้อยากมีอยากเป็น เหมือนพูดกับพี่ป้อก่อนกับเมื่อใดที่เราอยากได้อะไรนะจงเป็นผู้ให้สิ่งสิ่งนั้นก่อนเมื่อใดที่เราเป็นผู้ให้นั่นแหละคือเรา มันได้รับทันทีมันเป็นกระแสพลังงานมันสะสมเป็นสัญญาสะสมไว้เราแสดงอาการอะไรออกไปเราแสดงอารมณ์อะไรออกไปเรานั่นแหละเป็นผู้ได้รับเป็นคนแรก เพราะเนื้อแท้จริงๆเนี่ยอะไรเนี่ยมันออกไปมันก็สะสมสิ่งสิ่งนั้นแหละ มันไม่เหมือนวัตถุนะเวลาความรู้สึกเวลาเราให้คนอื่นเนี่ยมันเหมือนจะหมด แต่จริงๆเนี่ยมันไม่หมดหรอกถ้ามันหมดพระพุทธเจ้าไม่สอนให้ทานหรอกแต่ความรู้สึกเราเนี่ยมันเหมือนมันมันหมดเพราะให้แล้วมันก็หายเพราะสติปัญญาเรามันไม่ละเอียดพอที่จะมองเห็นความรู้สึกย้อนกลับมาเห็นความรู้สึกของตัวเอง มันไม่มีสติปัญญาที่จะแยกแยะพอระหว่างอารมณ์ที่อยากได้กับอารมณ์ที่อยากให้อะไรหนักหรือเบาต่างกัน มันชัดเจนอยู่ในตัวของมันเองธรรมชาติคือบอกยากใช่ปะแน่นๆที่บอกว่าถึงความมีชีวิต กับความตายห่างกันแค่หนึ่งลมหายใจแค่นั้นนะ อย่าคิดว่ามันยาวนาน อย่าคิดว่าความมีชีวิตเนี่ยตั้งอยู่ได้นานมันเหมือนเทียนเล่มหนึ่งที่จุดเพื่อรอวันดับความมีชีวิตอยู่ของเราความได้มาเวลาก็สั้นลงทุกวันด้วยแต่เราจะเห็นคุณค่าของเวลาของสิ่งที่เรามีไหม เวลานี่แหละคือชีวิตแต่เราใช้เวลาไปทำอะไร วันหนึ่งมันมีวันหมด ทุกคนเหมือนเดินถอยหลัง มาสู่จุดนี้ทั้งหมดนี่คือสัจธรรมอยากหรือไม่อยากมันก็ต้อนธรรมชาติมันต้อนเรามาสู่จุดเดียวกัน ต่อเหมือนหนูพูดกับอีอะมีสมบัติเนี่ยกองเท่าภูเขาเลย กับกับเหมือนเห็นหลวงตาปณีไหมกับหายคันเนี่ยจะเอาอันไหนหายเจ็บนะมันไม่สนหรอกแต่ถ้าไม่มีสติปัญญาทำไมมันจะแปลง เปลี่ยนทรัพย์ภายนอกให้เป็นอริยทรัพย์ภายในมันไม่เห็นคุณค่าหรอกเพราะจริงๆแล้วมันไม่ได้มันไม่มีอะไรตั้งแต่ต้นพอเรามามีเราก็หลงยึดว่ามันมีจริงๆมันเป็นจริงๆหลงเรื่องราวหลงกระแส ความมีของความเป็นกับความเป็นที่ที่มันหมายมันยึด เหนียวแน่นมากนะถ้าเราไม่แก้ไขเราไม่แกะไม่ระแคะระคายมันออกสักหน่อยนึงเนี่ย มันมีแต่จะยึดจะหนักหน่วงขึ้นเรื่อยๆตอนนี้มีโอกาสธรรมะคือธรรมชาติจริงๆ แต่ทำไมเรามองไม่เห็นธรรมชาติตรงเนี้ยเพราะความคิดนี่เราปิดบังความจริงอยู่แล้วเราก็เชื่อทุกอย่างที่เราคิดขึ้นมาเราเลยออกจากกระแสของความคิดไม่ได้ ความคิด คิดออกจาก อยากคิด เพื่อที่จะออกจากความคิด มันออกไม่ได้ เหมือนเราไม่อยากทุกข์เนี่ย แต่เราคิดเพื่อที่จะออกจากทุกข์
เราจะพลิกวิกฤตตรงนี้กลับมาได้ยังไงคะเพราะว่ามันเป็นแค่มันแค่เสี้ยวเดียวกลับไหลออกไปกับการที่มันกลับมา
มันทำไม่ได้หรอกถ้าเราไม่ฝึกความมีชีวิตก็มีความตายซ่อนอยู่ทำยังไงมันจะมองเห็นตรงนี้ทำไมพระเจ้าให้เราลึกถึงความตายเพราะมันจะไม่ประมาท อย่างน้อยๆเวลาที่เหลืออยู่มันก็จะทำไป เจริญขึ้นไปกับทำคุณงามความดีให้แก่จิตแก่ใจตัวเองไม่ใช่มีชีวิตอยู่โดยการทำลายตัวเอง มีตัวเองเป็นศัตรูยังไงก็คือทำสิ่งที่เป็นอกุศลนั่นแหละเพราะทุกๆอย่างที่เราทำวันหนึ่งเราก็กลับมาได้รับเหมือนเดิมเราสร้างกรรมกรรมมันก็กลับมาสร้างเรา ก่อโลกขึ้นมาใหม่อีกแต่มันจะตกไปอยู่ตรงไหนนี่สิก็ไปตามสัญญา ไปตามอารมณ์ที่เราสะสม
แต่ทำไมส่วนใหญ่แล้วเราไม่เคยคิดว่าเราจะตายแต่ว่าคนอื่นอาจจะตายแต่ว่าไม่เคยย้อนกลับมาดูที่ตัวเราเลยอะค่ะ
มันโง่ธรรมชาติของจิตมันไม่วกกลับหรอกจัน ถ้าเราไม่ฝึกมันไปเรื่อย ทำไมพระเจ้าบอกไหลลงต่ำสังเกตเห็นไหมธรรมชาติอายุมากขึ้นเนี่ยเหี่ยวลงทุกอย่างเนี่ยธรรมชาติ มันลง มันไม่ขึ้นแม้แต่ความมีชีวิตลงแต่ทำยังไงจิตใจเราจะมั่นคง ไม่ไหลลงถ้าไม่มีสติปัญญาไม่มองย้อนเข้ามา ไม่มีทางเห็นมันต้องสวนกระแส โลกตัวนี้ไม่ใช่โลกภายนอกนะโลกภายใน อารมณ์เนี่ยเมื่อใดที่เราเห็นโลก เห็นอารมณ์เห็นโลกภายในเนี่ยเราจะไม่คล้องกับโลกภายนอกแต่ที่เนี้ยเมื่อใดที่เราหลงข้างนอกหลงโลกภายนอกไม่มีทางเข้าถึงภายในอันเดียวกันมองย้อนกลับเข้ามาที่ใจเรามองดูใจตัวเองเนี่ยอย่าไปมองอย่างอื่น เมื่อใดที่มองไปข้างนอกมีแต่หลงเราโฟกัสที่อันไหนก็สิ่งสิ่งนั้นแหละชัดเจนความคิดที่เราคิดอยู่ขณะนี้เราอาจจะมองว่ามันไม่มีอะไรนะ วันหนึ่งมันอาจจะเป็นความตายที่แสนทารุณให้เราก็ได้อารมณ์แต่ละขณะเนี่ยเราอย่าคิดว่าเกิดขึ้นแล้วจบไปแล้วไม่เป็นไรนะมันสะสมเป็นพลังงานวันนี้เราโกรธง่าย เราทำตามอารมณ์เราทำตามความโกรธ ครั้งต่อไปความโกรธจะเกิดขึ้นง่ายขึ้นเรื่อยๆเพราะจิตมันสะสมมันเสพอารมณ์มันไม่ได้บอกบอก
ถ้าเป็นพลังงานลบมันก็จะค่อยๆสะสมในแนวลบไปเรื่อยๆอ่า
บวกกับลบ มันสะสมเป็นพลังงานทั้งหมด แล้วตัวเรานี่แหละสะสมไว้เองก่อนเสีย เบิ่งกังเว้นนั่นคิดว่าว่ามื้อนี้คือสิเว้าดีวะ บัดเว้าอีหลีไปบ่เป็นเลยไหม แหนนอึ้งตึงอยู่ในหัวนะ
มีคำถามจากคุณต้าหมิงซื่อนะคะ ถ้าดูลมบ่อยๆเท่ากับสะสมกำลังสติใช่ไหมคะ
ใช่ สติมากปัญญาก็มากอันเดียวกัน บางคนแยกสติกับแยกปัญญามันแยกกันไม่ได้หรอกมันเหมือนน้ำน้ำแข็งกับความเย็นเนี่ยมันอันเดียวกัน เมื่อใดที่ไปแยกปัญญาเจริญแต่ปัญญามันก็คิดเอามันเป็นความฟุ้งซ่านมันเป็นความจำทางโลกนี่สอนให้กันฉลาดคือรู้มากจำได้มากคือฉลาดมากแต่เมื่อใดที่เราฝึกเห็นว่าจะฝึกปฏิบัติ เราต้องลืมทีเนี้ยอันนี้ถึงจะเป็นปัญญาที่แท้จริงบางคนมีถามอีกนะลืมมันจะเป็นปัญญาได้ยังไงทุกวันนี้ที่เราทุกข์เพราะเราลืมไม่ลง